สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว นี่เป็นวุ้นนะคะ วุ้นผลไม้ นี่ค่ะ มันมีสตรอเบอรี่กับองุ่นนะคะ ซื้อมาจากเซเว่นค่ะ มันเป็นแบบซองนะคะ นี่ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะมีวิธีทำให้ดูค่ะ เดี๋ยวเรามาลองแกะ
แกะง่ายมากเลยนะลูก
ใช่ค่ะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ
หอมไหม
เดี๋ยวจะเทให้ดูนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
มันคืออะไรล่ะลูก
มันคือเป็นวุ้นนะคะ
มันกินได้เหรอลูก
กินได้ค่ะ มันเป็นแบบวุ้นๆแกะ
มีรสอะไรมั่งลูก
มีรสสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ องุ่นค่ะ สอง
มีแค่สองรสเองเหรอ
ใช่ค่ะ ที่ยังไม่ได้ซื้อก็คือรสแอปเปิลกับรสอะไรไม่รู้ นี่ค่ะ โอเคเรามาลองแกะกินกันเลย เอาสีนี้ก่อนดีกว่า
กินรสอะไรก่อน
กินรสองุ่น
รสองุ่น
ใช่ค่ะ แกะง่ายนะ บีบ บีบบีบ <laughs>
อ๋อมันคล้ายๆเหมือนปีโป้เลยไหมลูก
ใช่ค่ะนี่ค่ะ เวลากิน
เป็นไงบ้างรสชาติ
อร่อยค่ะ อร่อยมากเลย
ไหนบอกความรู้สึกหน่อยเวลากินเข้าไปแล้วมันเป็นยังไงลูก
มันเป็นแบบกรอบๆค่ะ แล้วก็มีรสองุ่นค่ะ มา
กลิ่นหอมองุ่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ เรื่องเหมือนปีโป้ค่ะ
ปีโป้ มันเป็นยังไงลื่นๆไหม แบบลื่น
ลื่นกรอบๆค่ะ
ๆอ๋อมันกรอบๆด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
น้องหญิงยังไม่ได้บอกท่านผู้ชมเลยว่าถุงซองละกี่บาท
อันนี้
เนี่ยแบบเนี้ยซองใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมลูก
ซองใหญ่อันนี้25 บาทค่ะ
กี่บาทคะ 25 บาท ได้กี่ซองเล็กคะ
6ค่ะ
ได้6ซองเล็กใช่ไหม25 บาทซื้อที่ไหนบอกท่านผู้ชมหน่อย
ซื้อที่เซเว่นค่ะ
น่ากินมากเลย บอกเพื่อนๆ ไปซื้อมากินได้ใช่ไหมลูกที่เซเว่น
ใช่ค่ะ
ทุกสาขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ หมดแล้วหมดเลย
เดี๋ยวน้องหญิงจะกินรสสตรอเบอรี่อีกไหม
กินค่ะ
เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเนี่ยยังกินไม่หมดเลยอ่ะ ต่อไปรสสตรอเบอรี่
ใช่ค่ะ นี่นะคะ
สีสวยอ่ะ
เดี๋ยวจะบีบ นี่ค่ะ
โอ้ยมีน้ำไหลออกมาด้วย อุ้ยน้ำไหล <laughs> เป็นไงรสชาติ
อร่อยเหรอคะ มันกรอบๆเรากินคู่กัน
กินคู่กันเลยเหรอลูก
ใช่ค่ะ
เป็นไงบอกท่านผู้ชมหน่อยสตรอเบอรี่หรือว่าองุ่น อันไหนอร่อยกว่า น้องหญิงชอบ รสไหนมากกว่า
องุ่นค่ะ
ชอบรสองุ่นมากกว่า
ใช่ค่ะอันนี้มันมีน้ำ
แต่จริงๆอ่ะมันก็อร่อยหมดทั้งสองรสใช่ไหม แต่น้องหญิงชอบรสองุ่นใช่ไหมลูก สุดยอดไหม
สุดยอดมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ